สถาบันอนุรักษ์พระเครื่องไทยนานาชาติอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นสวัสดีครับผมอาจารย์แจ็คกี้เมืองขอนแก่น สำหรับ อี พี นี้ จะนำท่านไปรู้จักกับพระสมเด็จ วัดระฆังซึ่งสมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสีท่านสร้างในคราวฉลองสมณศักดิ์ที่สมเด็จพระพุทธาจารย์ ซึ่งเป็นสมณศักดิ์สุดท้ายที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดนะครับ หลังจากท่านได้รับสมณศักดิ์ที่พระ เทพกวีในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด อีกสิบปีให้หลังท่านก็ได้รับสมณศักดิ์ สมเด็จพระพุทธาจารย์และสร้างพระเครื่องชุดนี้เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองสมณศักดิ์ของท่าน ซึ่งพระเครื่องชุดนี้ เนื้อความแกร่งจะน้อยกว่าชุด ที่สมณศักดิ์พระธรรมกิติและพระเทพกวีสามารถท่านผู้ชมสามารถสังเกตได้เพราะว่าเนื้อจะแกร่งน้อยกว่าเพียงแต่ว่ายังมีความแกร่งยังมีความหนึกนุ่มและยังมีความสวยงาม ในพุทธศิลป์และมีการลงรักปิดทองไว้ เช่นกันสังเกตได้ว่า พระเครื่องของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีเมื่อท่านสร้างในคราวฉลองสมณศักดิ์นี้ท่านจะลงรักปิดทองนะครับท่านลงรักปิดทองซึ่งถือเป็นว่าเป็นสิริมงคลอันสูงสุด ในการลงรักปิดทองแบบโบราณ โดยในชุดแรกนั้นในสมณศักดิ์แรกธรรมกิตินี้ท่านลงรักปิดทองล่องชาติล่องชาติจีนไว้ด้วยสีแดงนะครับแล้วก็ ในสมณศักดิ์ที่ พระเทพกวีก็มีการลงรักปิดทองลักษณะนี้แต่เนื้อจะแกร่งกว่านี้นะครับ อันนี้แล้วก็ด้วยรักและทองก็จะดูหม่นกว่านี้นะครับหม่นกว่านี้เพราะผ่านการเวลา ก่อนนั้นมาอีกสิบปีสิบปีให้หลังถึงมาเป็นสร้างพระเครื่องชุดนี้คือ พระเครื่องฉลองสมณศักดิ์ที่พระสมเด็จพระพุทธาจารย์อันนี้เป็น ถือว่าเป็นพิมพ์เอกพิมพ์สำคัญของพระเครื่องของสมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสีคือพิมพ์นี้ หลายท่านอาจจะมองว่าเป็นพิมพ์ลุงพุธแต่ ลุงพุธก็ไม่ได้สวยปานนี้นะครับลุงพุธก็ไม่ได้สวยและไม่ได้ ยิ่งใหญ่ปานนี้นะครับบอกไว้เลยว่าลุงพุธจะเป็นเส้นเล็กๆนี้เป็นเส้นกรอบกระจกเส้นใหญ่ เส้นใหญ่บึกบึนหนาบึกบึนนะครับแต่เป็นลักษณะคล้ายพิมพ์ลุงพุธเพียงแต่ว่าเป็นพิมพ์ เกศทะลุพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มแล้วก็อกล่องจะมีมีเป็นร่องนิดหนึ่งตรงนี้จะใช้ลักษณะว่า สร้างเป็นร่องนะครับ นี่คือเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์ที่สวยงามที่สุดของในบรรดาพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นะครับด้านหลังจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เห็นไหมด้วยความด้วยความแกร่งของเนื้อที่น้อยลงเวลาแกะออกจาก กรอบเนี่ยก็ก็จะมีรอยกระเทาะออกมาง่ายเป็นเป็นถือว่าเป็นพระที่ยังเปราะอยู่ นะครับไม่แกร่งเหมือน ชุดสองชุดแรกที่สถาบัน นำให้ท่านได้ชมนะครับคือชุด ที่ฉลองสมณศักดิ์ธรรมกิติและฉลองสมณศักดิ์ที่พระเทพกวีอันนี้เป็นฉลองสมณศักดิ์ที่พระ สมเด็จพระพุทธจารย์แต่ความสวยงามของพระเนื่องจากพิมพ์มีการพัฒนาขึ้นมา โดยลำดับนี่นะครับดูดูความสวยงามของ ขององค์พระความใหญ่ล่ำบึกบึน ใส่กรอบแล้ว ใส่กรอบทองแทบโชว์ได้ทั่วโลกเป็นอันดับหนึ่งถือว่าเป็นพระเครื่องที่ สวยงามอันดับต้นๆของวงการพระเครื่องไทยกันด้วยซ้ำไปนะครับใน ในใน กรณีขององค์เอกองค์ครูที่เป็นตำนานในวงการพระเครื่องประมาณสิบกว่าองค์นั้นถ้ามาเทียบกับองค์นี้ ให้ท่านคิดดูแล้วกันว่า องค์นี้ ที่ลงรักปิดทองไว้เนี่ยนะครับ จะประมาณไหน ก็ไม่อยากไป คัดค้านความรู้ของผู้ใดแต่เพียงแต่ว่าสถาบันเองก็มีพระสมเด็จวัดระฆังที่ ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าองค์ครู ไม่ว่าจะเป็นองค์ลุงพุทธองค์ขุนศรี องค์กวนอูใดๆก็แล้วแต่องค์ ครูเอื้อหรือองค์ใดๆก็แล้วแต่ก็ไม่คัดค้าน ทัดทานแต่ประการใดแต่ว่าสถาบันเอง ได้รับมรดกมา จากพระแม่ครูบาอาจารย์จาก องค์ปู่องค์ย่า ท่านก็เป็นรุ่นที่สามนะครับรุ่นที่สามถึงถึง อาจารย์จักริเมืองขอนแก่นนี้ถึงเป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่มีความบึกบึน แล้วก็มีเพียงแต่ว่าเนื่องจาก การจัดเก็บนะครับก็จะมีความหม่นของผงของฝุ่นบ้างเป็นธรรมดา แต่ให้ดูธรรมชาติการสร้างนี่ลงรักปิดทอง พระสมเด็จวัดระฆังองค์ใหญ่องค์แท้องค์ครูด้านหลังเห็นไหมครับเป็นลักษณะคล้ายๆกันทุกองค์จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ลงรักปิดทองไว้ ความบึกบึน ถือว่าเป็นการสร้างพระเครื่องที่ มีความประณีตสวยงามและ ได้อำนาจและตบะเดชะสมบัติที่สุดคือในการฉลองสมณศักดิ์ที่พระ สมเด็จพุทธจารย์เนี่ยครั้งนี้เป็นถือว่าเป็นท่านสร้างได้ค่อนข้างได้สมบูรณ์แบบเป็นได้ข้างได้ค่อนข้างสวยงาม สำหรับท่านที่เข้ามาชมอยากให้พิจารณาความเก่าของลักษณ์ การและความเก่าของการลงการลงรักปิดทองแบบโบราณเพื่อรักษาเนื้อพระ ก่อนที่ท่านจะแจกดูนะครับดูความสวยงามตรงนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งเพราะว่า ถือว่าเป็นพระที่ ไม่หย่อนไปกว่าองค์ครูในวงการพระเครื่องสิบกว่าองค์ที่กล่าวมาแล้วทั้งสิ้นนะครับไม่หย่อนไปกว่ากันเลย อันนี้ สถาบันอนุรักษ์พระเครื่องไทยนานาชาติองค์นี้ถือว่าห้าสิบล้านไม่อยู่ครับ นะครับห้าสิบล้านบาทนี้ไม่อยู่แน่นอนด้วยพุทธคุณด้วยความสวยงามด้วย พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ความแท้ตาเปล่าของพระสมเด็จวัดระฆังนี่ดูได้ง่ายครับถ้าคนแบบสำหรับคนที่มีพระสมเด็จดูพระสมเด็จมานานๆดูของแท้มานานๆหลายๆองค์แล้วหลายๆผลโดยเฉพาะของสถาบันนี่ดูเป็นชุด เป็นชุดหมายความว่าในชุดนี้สร้างทุกบล็อกทุกพิมพ์เนี่ยจะจะดูได้เกือบทุกบล็อกทุกพิมพ์เลย นะครับชุดวัดระฆังชุดบางคุ้มพรหมเกศเชโยก็สามารถดูได้ว่าอันไหน ดูได้ง่ายนี่ด้านหลังด้านหลังเป็นแบบ ลักษณะอย่างนี้นะครับนี่เป็นลักษณะอย่างนี้คือสมเด็จวัดระฆัง สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีท่านสร้างไว้ปู่โตท่านสร้างไว้ อยากให้เป็นวิทยาทานสำหรับทุกคนรอ สำหรับพระชุดนี้ถือว่าเป็นพระองค์สวยองค์งามและองค์ ที่มีพุทธคุณสูงที่สุดในบรรดาพระสมเด็จวัดระฆังที่ สถาบันเก็บรักษามานะครับถือว่าเป็นเพราะว่าท่านได้ สมณศักดิ์สูงสุดของท่านคือสมเด็จพุทธาจารย์ ถือว่าท่านสร้างได้อย่างเข้มขลังที่สุด องค์นี้ก็ทั้งสามองค์นี้ก็ไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านบาทอยู่แล้วทั้งสององค์ในองค์นี้ก็ห้าสิบล้านบาทก็ไม่อยู่ สถาบันอนุรักษ์พระเครื่องไทยนานาชาติเองจำเป็นต้องเก็บเป็นมรดกไว้ ให้ลูกหลานได้รู้จักว่าในการพัฒนาการของพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยตามยุคแต่ละยุคแต่ละสมัยเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ ถ้าท่านอยากชมองค์จริงท่านมาดูที่สถาบันอนุรักษ์พระเครื่องไทยนานาชาติเท่านั้น โดยเฉพาะองค์นี้พิมพ์นี้นะครับท่านจะ หาดูได้ยากนะครับหาดูได้ยากองค์นี้ถือว่าหาดูได้ยาก ก็ลักษณะเมื่อหามวลสารในการสร้างอันนี้ท่านต้องพิจารณา ด้วยตัวท่านเองได้นะครับเพราะว่าท่านลองเข้าไปเปิดดู อี พี ต่างๆของสถาบัน อนุรักษ์พระเครื่องไทยนานาชาติทั้ง YouTube ทั้ง TikTok แล้วก็ทั้ง Facebook เรียกได้เรียงลำดับมาท่านก็จะเห็นวิวัฒนาการในการสร้างพระสมเด็จ ในแต่ละยุคและสมัยอันนี้ถือว่าเป็นยุคยุค กลางๆเกือบยุคปลายแล้วเนื้อถึงจะออก หนึกนุ่มหนึกนุ่มจะไม่แกร่งแข็ง เหมือน เหมือนยุคแรกของที่ท่านฉลองสมณศักดิ์ธรรมกิตินะครับหรือสมณศักดิ์ที่พระ เทพกวีจนจะแข็งแกร่งกว่านี้เยอะนะครับนี่สิบปีหลังก็จะเป็นเนื้อค่อนข้างจะหนึกนุ่ม ก็ยังไม่แกร่งมากนะครับก็ยังมีความเปราะของเนื้อพระสมเด็จอยู่แต่ก็ยังมีความแข็ง นะครับมีความแข็งขออนุญาต นี่ครับ ดังก็ยังดังเหมือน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 เหรียญ ก็ยังดังเหมือนเหรียญเนี่ยเนี่ยเหมือนเหรียญที่กระทบกันอยู่ดียังยังถือว่ายังมีความแกร่งอันนี้สำคัญนะครับสำคัญเวลาดูพระสมเด็จวัดระฆังให้ดูเนื้อความแกร่งของเนื้อด้วย อย่าไปดูแต่เพาะพิมพ์เพราะ เพราะจุดกำเนิดพิมพ์ทรงเนี่ย แทบท่านท่านแทบไม่ต้องดูถ้าท่านดูพระสมเด็จมาเป็นร้อยร้อยองค์พันองค์แล้วท่านไม่ต้องดูตำหนิพิมพ์ทรงแล้วท่านดูแค่เนื้อความแกร่งของเนื้อ และธรรมชาติของการลงรักปิดทองท่านก็จะเห็น พุทธศิลป์พุทธคุณ อย่างชัดเจน สถาบันพระเครื่องไทยนานาชาติอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นจะเปิดให้ชมให้ท่านได้ชมได้ในเร็วนี้นะครับเดี๋ยวรู้แล้วว่าซึ่งตกแต่งก็ใกล้จะแล้วเสร็จแล้ว ขอให้ท่านอดใจรออีกสักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ ว่างเว้นจากภารกิจต่างๆแล้วคิดว่าจะ ทุ่มเทได้ต่อในเรื่องของสถาบันนะครับจะกลับมาทุ่มเทกับช่างอีกอีก ระยะหนึ่งก็น่าจะแล้วเสร็จเดี๋ยวจะเปิดให้ท่านได้ชมได้อย่างแน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณท่านที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่สอบถามราคาพระเครื่องมาแต่ละองค์แต่ละ ชุดที่อยากเช่าบูชาแต่ก็เรียนโดยตามตรงว่าพระเครื่องของสถาบันพระเครื่องไทยนานาชาติเป็นพระเครื่อง องค์แท้องค์ครู ราคามาตรฐานสากลแน่นอนไม่มีราคาที่ราคาตลาดหย่อนๆไม่มีนะครับต้องมาตรฐานสากลเพราะเราสถาบันเชื่อมั่นว่าพระของสถาบันเป็นพระที่มีพุทธคุณสูง เป็นมีพุทธคุณสูงผู้เช่าบูชาไปต้องศรัทธาจริง แล้วก็ ต้องศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นใน พระเครื่องของแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็จะได้พบกับปาฏิหาริย์แน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผมอาจารย์แจ็คกี้เมืองขอนแก่นขอบคุณและสวัสดีครับ